ทุกคนคิดว่าเวลาที่เราต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะครับ หรือว่า ต้องการที่จะเข้าใจนะครับในเรื่องอะไรบางเรื่องเนี่ยนะครับ ทุกคนคิดว่าการเรียนรู้ในรูปแบบไหนที่จะทำให้เราเนี่ยจดจำเข้าใจในเรื่องเรื่องนั้นได้มากที่สุด นะครับ คำตอบนั้นก็คือการสอนนั่นเองนะครับ การสอนเนี่ยอาจจะฟังดูแบบว่าเฮ้ยถ้าเราไม่รู้แล้วเราจะไปสอนได้ไงจริงไหมนะครับ การสอนมันจะเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแพร่หลายเนาะก็คือในเรื่องของ learning pyramid นะครับ หรือว่าเป็นพีระมิดแห่งการเรียนรู้นะครับ อันเนี้ย ไอ้ learning pyramid เนี่ยเป็น งานวิจัยนะครับที่เขาได้ทำการศึกษานะครับ ว่าอะไรนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเรียนรู้ซึมซับแล้วก็จดจำข้อมูลได้ดีที่สุดนะครับ กิจกรรมแบบไหนที่จะทำให้เราเรียนรู้ซึมซับแล้วก็จดจำข้อมูลได้ดีที่สุดนะครับ ใน learning pyramid เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด 7 กิจกรรมนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเรียนรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเรียงลำดับไปตาม 7 อย่างนี้นั่นเองนะอย่างแรกก็คือการเรียนในห้องนะครับ หรือว่าการฟังเพียงอย่างเดียวเนี่ย การฟังแล้วจดเลคเชอร์อะไรเงี้ยนะครับ การเรียนในห้องเนี่ย น่าแปลกใจมากนะ มันทำให้เราเนี่ยเรียนรู้จดจำซึมซับข้อมูลได้เพียงแค่ไม่ถึง 10% นะครับ ไม่ถึง 10%จากสิ่งที่เราได้รับนะครับ แต่การเรียนในห้องหรือว่าการฟังเนี่ยเป็น วิธีการเรียนรู้ที่มันก็มีอยู่ในระบบการศึกษาของเรานะครับ แล้วก็เป็นวิธีการเรียนรู้หลักด้วยซ้ำที่เราส่วนใหญ่มักจะทำกันจริงไหมนะครับ แต่หารู้ไหมมันเป็นวิธีการเรียนรู้ที่ ทำให้เราจดจำ เข้าใจได้น้อยที่สุดเลยด้วยซ้ำ นะครับ อันแรกก็คือการเรียนในห้องนะครับ อย่างที่2ก็คือการอ่าน การอ่านเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาแล้ว ไอการเรียนในห้องเนี่ยไม่ถึง 10% ใช่ไหม การอ่านเนี่ยจะประมาณ 10% นะครับ การอ่าน มันจะต้องใช้การโฟกัสหรือว่าการ concentrate ในสิ่งที่เราอ่าน มากกว่าในเรื่องการฟังจริงไหมเวลาที่เราฟังครูฟังอาจารย์ในห้องอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเนี่ยเราสามารถแบบสมาธิหลุดกับมันได้ใช่ไหมเราสามารถโดนรบกวนสมาธิได้มากที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอ่านเนี่ย ถ้าเราอ่านแล้วเรา สมาธิหลุดเนี่ยแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะอ่านได้อยู่แล้วจริงไหมการอ่าน ที่มันจะทำให้เราเข้าใจได้ หรือว่าที่ทำให้เรา จำข้อมูลที่เราอ่านได้เนี่ย มันจะต้องอ่านอย่างเดียวจริงไหมมันแทบจะทำอย่างอื่นไม่ได้เลย สมมุติการฟังเนี่ยทุกคนยังสามารถที่จะฟังไปด้วย แล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยได้จริงไหมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียนรู้การซึมซับข้อมูลที่ได้จากการฟังเนี่ยมันเลยน้อยกว่าการอ่านนะครับ เพราะว่าการอ่านเนี่ยมันจะต้องเป็นกิจกรรมที่ ต้องทำอย่างเดียว มันทำกับอย่างอื่นด้วยยากนะครับ มันก็เลยการอ่านก็เลยจะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการรับรู้ข้อมูลเนี่ยมากกว่าการฟังนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับ ก็ยังถือว่าจริงๆ ก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดีนะ ถ้าอ่านอย่างเดียวนะครับ ต่อมาก็คืออันที่3นะครับก็คือการได้ฟังแล้วก็เห็นอันเนี้ยก็คือมันจะเป็น2อย่างเลยคือฟังด้วยแล้วก็เห็นภาพด้วยเห็นสิ่งที่จะถูกนำมาประกอบกับการสอนด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยจำได้มากกว่าแค่การฟังอย่างเดียวหรือมากกว่าแค่การอ่านอย่างเดียวนะครับก็คือการได้ฟังแล้วก็ได้เห็นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20% เห็นไหมมันก็ยังถือว่าแค่ 20% เองนะที่เราจะสามารถซึมซับหรือว่าดึงข้อมูลจากที่เราได้ฟังแล้วก็ได้เห็นนั่นเองนะครับต่อมานะครับคืออย่างที่4นะครับอย่างที่4เนี่ยก็คือการสาธิตนะครับหรือว่าการได้เห็นตัวอย่างจริงๆนะครับการได้เห็นตัวอย่างจริงๆเนี่ยหรือว่าการที่เราได้เห็น คนสอนหรือว่าสิ่งที่เราต้องการเรียนรู้เนี่ยได้เห็นเป็นตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยจำ เข้าใจนะครับได้ดีกว่า การอ่านการฟังแล้วก็การได้ฟังแล้วก็ได้เห็นนะครับ อันนี้จะเป็นประมาณ 30% เห็นไหมมันก็จะค่อยๆเพิ่มเข้ามาแล้วนะอันนี้คือดูตัวอย่างจริงดูการสาธิตวิธีการใช้งานในข้อมูลที่เราเรียนรู้จริงๆนะครับ อันนี้คือ 30% นะครับ ต่อมานะครับอย่างที่5ก็คือการถกเถียงหรือหารือนั่นเองนะครับอันนี้จะอยู่ที่ 50% นะครับการถกเถียงหารือก็คือการได้แสดงออกความคิดเห็นของเราก็คือมีการแบบพูดคุยกันในชั้นสมมุติถ้าเราเรียนรู้เรื่องอะไรเราได้มีการถกเถียงกับเพื่อนที่เราเรียนด้วยหรือว่าถกเถียงกับคนที่เราสอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับการที่คนที่เข้าเรียนนะครับหรือว่าการที่เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรแล้วเราได้มีโอกาสที่จะแบบโต้เถียง ถามหารือกับคนที่เรียนด้วยกันหรือว่าคนที่สอนเนี่ยมันจะทำให้เราจำได้ดีมากกว่าแค่การได้เห็นตัวอย่างการได้ฟังได้เห็นการอ่านแล้วก็การฟังอย่างเดียวนั่นเองอันนี้อยู่ที่ประมาณ 50% อันนี้จะเริ่มเยอะขึ้นมาแล้วนะครับต่อมานะครับอย่างที่6นะครับอย่างที่6ก็คือการลงมือปฏิบัตินะครับก็คือการลงมือทำนั่นแหละสมมุติว่าเราเรียนรู้เรื่องอะไรมาใช่ไหมแล้วเราก็เอาเรื่องนั้นไปทำจริงๆนะครับอันนี้จะ ส่งผลต่อการจดจำแล้วก็ต่อความเข้าใจในเรื่องที่เราเรียนได้มากถึง 75% นะครับอันนี้คือค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น การลงมือทำก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ มันจะช่วยให้เราเนี่ยจดจำแล้วก็เข้าใจในเรื่องที่เราต้องการเรียนรู้ได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ ข้อที่ดีที่สุดก็คือข้อที่7นะครับก็คือ การสอนนะครับการสอนเนี่ยส่งผลถึง 90% เลยนะคือมากกว่าการลงมือทำอีกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้เรื่องอะไรมาแล้วเราสามารถเอาเรื่องนั้นนะไปสอนต่อเนี่ยการสอนของเราจะทำให้เรายิ่งเข้าใจนะครับตกผลึกแล้วก็จดจำข้อมูลที่เราเรียนรู้มาเนี่ยได้ดีที่สุดเลยนะครับได้ดีที่สุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสอนเนี่ยถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดแต่ว่าหลายคนเนี่ยมองข้าม ใช่ไหมหลายคนเนี่ยเวลาจะเรียนเรื่องอะไรเนี่ยเราก็จะไปโฟกัสที่การทุ่มเทกับการฟัง การอ่านนะครับแล้วก็อยู่กับแค่การฟังการอ่านอย่างเงี้ยอย่างเดียวจริงไหม นะครับซึ่งผมไม่ได้บอกว่าการฟังการอ่านเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ไม่ควรทำนะผมไม่ได้บอกแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าการที่เราจะสอนคนอื่นได้เนี่ยเราก็ต้องผ่านการอ่านแล้วก็การฟังนั่นเองเพื่อที่เราจะได้มีความเข้าใจในระดับที่เพียงพอต่อการสอนคนอื่นได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากเรียนรู้เรื่องอะไรเนี่ยเราลองตั้งธงเลยว่าเราจะสอนเรื่องนี้ให้กับใครสักคนหนึ่งเราลองคิดอย่างนี้เลยพอเราคิดว่าเราจะต้องสอนปุ๊บเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าความรู้หรือข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันต้องแน่นแล้วใช่ไหม มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปหาความรู้จากการอ่านจากการฟังจากการทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยที่ทำให้เรารู้และถ้าเราเริ่มสอนไปแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อไอ้ที่เราอ่านไปที่เราฟังไปเนี่ยเรามีความเข้าใจในเรื่องนั้นมากน้อยแค่ไหนแล้วเราจำในเรื่องที่เราสอนได้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนั่นเองเนี่ยซึ่งมันก็จะโผล่ออกมาตอนที่เราสอนบางทีตอนที่เราสอนนะมันจะหลุดออกมาเองว่าเฮ้ยเออว่ะเรื่องนี้นี่ เออว่ะมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยหรือบางทีมันก็จะหลุดออกมามันจะทำให้เรารู้เอาว่าเรายังไม่แม่นเรื่องนี้แล้วมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะรู้จุดได้ว่าเราควรที่จะต้องไปศึกษาเรื่องไหนเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ learning pyramid นะครับซึ่งจะเป็นเหมือนแบบ เป็นพีระมิดในการเรียนรู้นะครับว่าอะไรที่ทำให้เราจำได้มากที่สุดจำได้ดีที่สุด แล้วอะไรที่เราทำให้เรามีประสิทธิภาพต่อการจดจำหรือเข้าใจของเราได้น้อยที่สุดนะครับ อ่ะทีเนี้ยทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็เห็นภาพในเรื่องของทำไมเราถึง ควรที่จะสอนในเรื่องที่เราอยากเก่งนะครับเพราะมันจะทำให้เรายิ่งเก่งแล้วก็ยิ่งเข้าใจในเรื่องนั้นมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการสอนกันบ้างนะครับตอนนี้ทุกคน ได้เห็นความสำคัญของการสอนแล้วนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูในเรื่องของแล้วถ้าเกิดเราจะสอนนะครับสักเรื่องหนึ่งเพราะว่าเราอยากเก่งเรื่องนี้ใช่ไหม เราอยากจะสอนสักเรื่องหนึ่งเนี่ยเราควรจะมีขั้นตอนหรือว่าการเตรียมตัวในการสอน ยังไงบ้างนะครับ อ่ะนะครับ ขั้นตอนในการสอนเนี่ยที่ผม list ออกมาเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด6ข้อนะครับมีทั้งหมด6ข้อนะครับทุกคนทำตามนี้นะครับทุกคนก็จะสามารถที่จะสอน ได้ในเรื่องที่เราต้องการที่จะสอนหรือว่าในเรื่องที่เราต้องการจะเก่งในเรื่องนั้นนะครับ การสอนเนี่ยผมบอกก่อนว่า สมมุติว่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมไม่รู้จะไปสอนใครคืออารมณ์แบบว่าไม่มีใครให้สอนผมแนะนำอย่างนี้ เราสามารถที่จะสอนโดยการสอนตัวเองก็ได้นะเอาจริงอ่ะคือพูดให้ตัวเองฟังก็ได้อันนี้คือขั้นต้นสุดเลยสมมุติถ้ามันไม่มีใครสอนได้จริงๆอ่ะนะครับเราพูดกับตัวเองได้เลยครับสอนตัวเองได้เลยนะครับ แต่อีกแบบนึงอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็คือการสอนแล้วลง YouTube แม่งเลยนะครับ เอาเรื่องที่เราต้องการสอนนะพูดแล้วลง YouTube ไปเลยเราไม่ต้องคิดถึงในแง่ของยอดวิวหรืออะไรนู่นนั่นนะเราคิดแค่ว่าเราต้องการพัฒนานะครับ skill ในเรื่องไหนนะครับเราก็แค่พยายามเอาเรื่องนั้นออกมาถ่ายทอดเพื่อให้เราเก่งในเรื่องนั้นมากขึ้นนั่นเองและคนอื่นที่เขาเข้ามาฟังเขาก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องนั้นด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าในเรื่องของขั้นตอนการสอนดีกว่านะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือการเลือกหัวข้อที่เราอยากที่จะเรียนรู้นะครับ อันนี้ก็เป็น step แรกอยู่แล้วนะครับเป็น basic อยู่แล้วก็คือเราอยากรู้เรื่องอะไรนะครับเราอยากเก่งเรื่องอะไรอ่ะสมมุติทุกคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้เลยก็ได้นะไม่เก่งเรื่องนี้เลยอ่ะสมมุติทุกคนแบบว่าอ่ะ เอามาสักหัวข้อหนึ่งสมมุติทุกคนอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจอ่ะสมมุติทุกคนอยากเรียนรู้เรื่องนี้อยากรู้ว่าเฮ้ยธุรกิจมันทำกันยังไงว่ามันเริ่มต้นกันยังไงแล้วมันมีการบริหารจัดการยังไงมาถึงจะแบบสามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจอันนั้นได้นะครับสมมติทุกคนอยากรู้เรื่องนี้อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างธุรกิจนะครับ สิ่งที่ทุกคน สามารถที่จะทำได้เลยก็คือว่า ก็วางเป้าไว้เลยว่าเราจะสอนในเรื่องของการสร้างธุรกิจอาจจะเลือกหัวข้อได้เลยหัวข้อชื่อว่าการสร้างธุรกิจตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้เรื่องเลยก็ได้ว่ามันคืออะไรวะมันทำยังไงแต่เราอยากเรียนรู้เรื่องนี้เราตั้งไว้ก่อนเลยว่าเราจะสอนเรื่องนี้นะครับ อันนี้คือการเลือกหัวข้อที่เราต้องการที่จะเรียนรู้นะครับอ่ะต่อมานะครับข้อที่2ก็คือการศึกษาและทำความเข้าใจนะครับพอเรารู้แล้วโอเคเรื่องการเริ่มต้นธุรกิจทำอย่างไรนะครับเราได้หัวข้อนะตรงนี้คือหัวข้อเสร็จปุ๊บสิ่งต่อมาที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือการศึกษาและทำความเข้าใจไงเพื่อให้เราเข้าใจ วิธีการสร้างธุรกิจก่อนคือเข้าใจในหัวข้อที่เราเลือกก่อนนะครับแล้วก็อาจจะไปเปิดคลิปใน YouTube ฟังในเรื่องนี้นะครับอาจจะหาหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มาอ่านนะครับเพื่อให้เราเข้าใจนะครับอาจจะไปหาคอร์สเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ลองเข้าไปเรียนก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจในข้อที่2นะเพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนั้นอย่างลึกซึ้งจริงๆนะครับ อ่ะต่อมานะครับก็คือข้อที่3นะครับ ข้อที่3ก็คือการจัดทำโน้ตแล้วก็สรุปเห็นไหม พอเราได้มีการศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องของที่เราต้องการที่จะเรียนรู้แล้วใช่ไหมเราก็พอเรา ไปเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นจากการอ่านนะครับจากการฟังนะครับ เราเรียนจากตรงนี้มาเรียบร้อยแล้ว ให้เราเอามาทำโน้ตเอามาทำสรุปนะครับตามที่เราเข้าใจนะในตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้เข้าใจแบบถ่องแท้มากก็ไม่เป็นไรนะครับแต่น้อยให้เราพอเข้าใจคร่าวๆที่สามารถที่จะทำเป็นสรุปของเราได้ก่อนแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยทำสรุปตรงนี้มันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับเราจะเข้าใจในเรื่องนี้อย่างละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือข้อที่4ก็คือการวางแผนบทเรียนใช่ไหมเพราะเราต้องการสอนแล้วอันเนี้ยคือพอเข้าข้อที่4แล้วอันเนี้ยคือจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราตกผลึกในเรื่องนี้จริงๆแล้วนะครับไอ้ก่อนหน้านี้3ข้อที่ผมบอกว่าเลือกหัวข้อที่เราอยากรู้ใช่ไหมศึกษาและทำความเข้าใจอย่างละเอียดลึกซึ้งนะฮะแล้วก็จัดทำโน้ตแล้วก็ทำสรุปออกมานะครับอันนี้มันจะเป็นหัวข้อเบสิกนะครับที่เวลาเราไปเรียนในโรงเรียนอ่ะมันก็เรียนตามนี้แหละจริงไหมหรือเวลาเราเรียนในมหาลัยอ่ะบางคนเรียนกฎหมายอย่างเงี้ยก็เราก็ศึกษาตามนี้อยู่แล้วใช่ไหมเลือกวิชาที่เราจะเรียนจริงไหมเข้าไปเรียนอ่านหนังสือแล้วสุดท้ายเราก็ทำโน้ตทำสรุปเพื่อเราเข้าใจแต่สิ่งที่เราทำตอนนั้นคืออะไรเพื่อเราเข้าใจแล้วเราจะได้ไปตอบข้อสอบได้นะครับแต่พอเราจะต้องสอนแปลว่าอะไร พอเราเข้าใจปุ๊บเราจะต้องมาวางแผนบทเรียนแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อที่4นั่นเองก็คือการวางแผนบทเรียนนะครับวิธีการวางแผนบทเรียนเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับการที่เราจะวางแผนบทเรียนได้เนี่ยเราจะต้องเข้าใจมันอย่างละเอียดมากๆแล้วอ่ะแล้วเราจะไม่ต้องไม่ใช่แค่เข้าใจแล้วนะครับเราต้องเข้าใจและสามารถมาเรียงลำดับได้แล้วว่าอะไรควรที่จะต้องเรียนรู้ก่อนอะไรควรที่จะต้องเรียนรู้ลำดับถัดไปและไล่ไปเรื่อยๆยันจบนะครับนี่คือการวางแผนบทเรียนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้มาไม่ว่าจะจากการอ่านการฟังการเข้าคอร์สเรียนการอ่านหนังสือการนู่นนี่นั่น แล้วเราได้ทำโน้ตทำสรุปของเราไปแล้วเนี่ยมันยังไม่พอนะครับเราต้องเอาไอ้โน้ตไอ้สรุปที่เราทำเนี่ยหรือว่าเอาสิ่งที่เราได้ศึกษามาเนี่ย เอามาเรียงลำดับเป็นบทเรียนเลยว่าโอเคบทเรียนแรกเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรวะใช่ไหม พอบทเรียนแรกเสร็จปุ๊บบทเรียนที่2มันต้องเป็นอะไรบทเรียนที่3ต้องเป็นอะไรเพื่อให้คนอื่นเข้าใจได้ บทที่4บทที่5ตรงเนี้ยเราจะตกผลึกอย่างมากๆแล้วนะครับทุกคนลองทำได้แล้วทุกคนจะรู้เลยว่าเฮ้ยทำไมเราเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเยอะเลยวะอะไรเงี้ยพอเราได้มาเริ่มแบบวางบทเรียนของเราเพื่อที่จะสอน คนอื่นนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อที่4นะครับจัดทำบทเรียนทำสไลด์นะครับหรือทำอะไรก็ตามแต่ที่เอาไว้ใช้ในการประกอบการสอนของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือข้อที่5ก็คือการทดลองสอนนะทดลองสอนง่ายสุดอย่างที่ผมบอก ถ้าไม่มีคนสอนสอนตัวเองแม่งเลยนะครับคือเปิดสไลด์แล้วพูดให้ตัวเองฟังนะครับอันนี้คือขั้นที่แบบว่าถ้าเกิดมันไม่มีคนสอนจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบอยากสอนคนอื่นนะครับผมก็แนะนำว่า YouTube นะครับก็เป็นช่องทางที่ฟรีหรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ ก็เป็นช่องทางที่ฟรีนะครับแล้วก็ลองสอนแม่งเลยคือใครจะดูไม่ดูช่างแม่งนะครับเราสอนเพื่อให้เราได้เรียนรู้แต่ถ้าคนมาดูคนนั้นก็จะได้ประโยชน์ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือในเรื่องการทดลองสอนนะ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับสมมุติว่าถ้ามีเพื่อนที่เราจะสอนมีเพื่อนพี่น้องหรือครอบครัวเราที่เราสามารถอธิบายเรื่องนั้นได้เอาไปอธิบายเลยนะครับลองเอาไปสอนเลยนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ในเรื่องของการถ่ายทอดนะครับการถ่ายทอดให้คนอื่นเข้าใจนะพอเราเริ่มถ่ายทอดเนี่ยมันจะยิ่งตกผลึกเข้าไปใหญ่เลยไอตอนวางแผนบทเรียนเนี่ยทุกคนจะเริ่มแบบคือเขาเรียกว่าอะไรนะความรู้ในสมองเนี่ยนะครับที่เราได้อ่านได้ฟังอะไรมาในเรื่องนั้นเนี่ยมันจะเริ่มถูกจัดเป็นระเบียบแล้ว เก็ตป่ะคือมันจะเริ่มถูกจัดเป็นบทๆแล้วโอเคบทนี้บท2ตรงนี้บท3 4 5โอเคจบตรงนี้โอเคขมวดตรงแบบนี้เห็นไหมพอเราเริ่มทำสไลด์เริ่มทำวางแผนบทเรียนเนี่ยมันจะตกผลึกมากๆแล้ว แล้วยิ่งเรามาสอนอีกยิ่งเราเรื่องนั้นมาพูดให้คนอื่นฟังอีกโอ้โห มันจะยิ่งทำให้เราแบบยิ่งแม่นในเรื่องนั้นไปเลยนะครับแล้วในเรื่องของการสอนเนี่ยสมมุตินะ เราสอนไปถ้าเกิดมีบางเรื่องไหนติดนะครับหรือว่ามีเรื่องไหนที่คนที่เราสอนเนี่ยเขาถามมันก็ยิ่งทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราเข้าใจเรื่องนี้หรือเปล่าเราสามารถตอบคำถามคนที่มาถามได้หรือเปล่าเห็นไหมเราก็จะยิ่งแม่นเข้าไปใหญ่เลยนะครับนี่แหละคือพลังของการสอนนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเก่งในเรื่องนั้นได้แบบจริงๆเลยนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นข้อที่5นะครับก็คือการทดลองสอนอย่างที่ผมบอกเบสิกเลยสอนตัวเองต่อมาคือลง YouTube ลง Facebook อ่ะถ้าไม่อยากลงไม่อยากแบบไอ้นี่ก็ ลอง พูดให้พ่อแม่เพื่อนอะไรพี่น้องอะไรฟังอย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาก็คือข้อที่6นะครับก็คือเป็นอันนี้เป็น หัวข้อสุดท้ายของการสอนแล้วก็คือการรับ feedback แล้วก็ปรับปรุงนะครับ อันนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับการสอนตัวเองเนี่ยจริงๆมันอาจจะรับ feedback อะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราสอนตัวเองจริงไหมนะครับแต่ถ้าเราสามารถสอนคนอื่นแล้วสามารถที่จะขอ feedback จากคนอื่นได้อย่างเช่นดูว่าคนที่เราสอนเนี่ยเข้าใจไหมนะครับ สมมุติเราลง YouTube ลง Facebook ไปเนี่ยมีคนมา เม้นไหมว่าเขาเข้าใจหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับรับ feedback หรือว่าสอนให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยลองดูว่าเฮ้ยเขาเข้าใจเรื่องที่เราสอนหรือเปล่านะครับถ้าเขาเข้าใจก็โอเคก็ถือว่า เราดีนะครับแต่ถ้าเขาไม่เข้าใจหรือว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้เราอธิบายงงนะครับมันก็ทำให้เราสามารถเอามาปรับปรุงการสอนตัวเองได้บางทีสาเหตุที่เราอธิบายคนอื่นแล้วงงบางทีมันอาจจะเป็นเพราะเรายังไม่เข้าใจในเรื่องนั้นละเอียดมากพอก็ได้นะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าอ๋อโอเคเรื่องนี้ เราจะต้องศึกษาให้มันละเอียดมากกว่านี้อีกเพื่อให้เราเข้าใจเห็นไหมนะครับนี่แหละคือ การสอนเนี่ยแหละ มันดีแบบนี้นะครับเนาะ อ่ะอันนี้จะเป็นทั้งหมด6ข้อนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยวางแผนในเรื่องของการสอนได้ซึ่งมันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเก่งในเรื่องที่เราต้องการที่จะสอนนั่นเองนะครับทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้ตาม6ข้อนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับที่ผมบอกไปก็คือ learning pyramid ผมต้องการให้ทุกคนเข้าใจถึง ประโยชน์ของการสอนก่อนในการ พาทุกคนไปเรียนรู้ในเรื่องของ learning pyramid ใช่ไหมต่อมาคือผมบอกวิธีการว่าแล้วเราจะทำไงให้เราสามารถเอาเรื่องนั้นมาสอนได้นะครับเพื่อให้เราเก่งไงในเรื่องนั้นจริงๆนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด6ลำดับนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทบทวน6ขั้นตอนในเรื่องของ การสอนให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือการเลือกหัวข้อที่เราอยากเรียนรู้นะครับข้อ2ศึกษาและทำความเข้าใจนะครับข้อ3จัดทำโน้ตและสรุป ข้อ 4 วางแผนบทเรียน ข้อ 5 ทดลองสอน แล้วก็ข้อ 6 รับ feedback และปรับปรุงนะครับ ถ้าทุกคนสามารถทำตามนี้ได้รับรองว่าเรื่องที่ทุกคนสอนเนี่ย ทุกคนจะแบบ จะเป็น professional ในเรื่องนั้นเลยอะถ้าทุกคนทำตามนี้ได้นะครับ ผมรับรองว่า เก่งแน่นอนอะโอเคนะครับ เพราะว่ามันจริงๆมันก็เป็นประสบการณ์ผมเองเวลาที่ผมเรียนใช่ไหมผมเรียนกฎหมายเรียนนิติศาสตร์อย่างเงี้ยเวลาผมเรียนในแต่ละวิชาเวลาที่ผมจะทำสรุปอะผมก็จะชอบเอาเรื่องที่ผมเข้าใจเนี่ยนะครับไปพูดกับเพื่อนบ้างอารมณ์แบบไปสอนเพื่อนอะไปสอนเพื่อนไปคุยกับ พ่อแม่บ้างอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่า นั่นแหละก็คือพยายามเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังบ้างนะครับ มันก็ยิ่งทำให้ผมแบบเข้าใจแล้วตกผลึกในเรื่องที่ผมแบบเอาไปพูดได้จริงๆนะครับนั้นเนี่ยผมก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Tiger and Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger and Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ